อัดงบกว่า สองพันแปดร้อยสาม ล้านบาท ประกันภัยข้าวนาปีปี สองห้าหกสาม สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก ที่รับฟังข่าวสารในช่องปุ้ยจ๋าทุกท่าน ครม.ก็อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการคุ้มครองเจ็ดภัยธรรมชาติ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ปุ้ยจ๋าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ กดติดตามนะคะ และกดกระดิ่งไว้ เพื่อเปิดการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดอกเตอร์รัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าที่ประชุมครม.อนุมัติเห็นชอบ โครงการประกันภัยข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามมติคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเพื่อให้เกษตรกรมีเครื่องมือในการบริหารจัดการความเสี่ยงด้านภัยพิบัติผ่านระบบการประกัน และเป็นการต่อยอดความช่วยเหลือของภาครัฐในการรองรับต้นทุนการเพาะปลูกข้าวให้เกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ รวมทั้งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐ ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นการดำเนินงานต่อเนื่องจากโครงการปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภายใต้วงเงินงบประมาณ สองพันเก้าร้อยสิบจุดสามเก้า ล้านบาท โดยใช้เงินงบประมาณคงเหลือในส่วนที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้เบิกจ่ายจากสำนักงบประมาณเพื่อดำเนินโครงการในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หนึ่งร้อยหกจุดหกเอ็ด ล้านบาท และขอเสนองบประมาณเพิ่มเติมจำนวน สองพันแปดร้อยสามจุดเจ็ดแปด ล้านบาท มีรายละเอียดและสรุปได้ดังนี้ เป้าหมายพื้นที่รับประกันภัยทั้งโครงการรวม สี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านไร่ แบ่งเป็น หนึ่ง การรับประกันภัยพื้นฐาน พื้นที่รวมไม่เกิน สี่สิบสี่จุดเจ็ด ล้านไร่ โดยกำหนดค่าเบี้ยประกันภัยตามความเสี่ยงจริงของเกษตรกร แต่ละกลุ่มไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มและอากรสแตมป์ ดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง พื้นที่ที่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อเพื่อการเพาะปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกษตรกรลูกค้าธกสทุกราย ไม่เกิน ยี่สิบแปด ล้านไร่ อัตราดอกเบี้ยประกันภัย เก้าสิบเจ็ด บาทต่อไร่ เท่ากันทุกพื้นที่ ความเสี่ยงต่ำ ปานกลาง และสูง เป็นประกันภัยกลุ่ม กลุ่มที่สอง พื้นที่ที่ไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อเพื่อการเพาะปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกษตรกรลูกค้าธกสและเกษตรกรทั่วไป ซึ่งอยู่ในพื้นที่เพาะปลูกเสี่ยงภัยต่ำไม่เกิน สิบห้าจุดเจ็ด ล้านไร่ อัตราดอกเบี้ยประกันภัย ห้าสิบแปด บาทต่อไร่ เป็นประกันภัยรายบุคคล กลุ่มที่สาม พื้นที่ที่ไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อเพื่อการเพาะปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกษตรกรลูกค้าธกสและเกษตรกรทั่วไป ซึ่งอยู่ในพื้นที่เพาะปลูกที่มีความเสี่ยงภัยปานกลางและสูง ไม่เกิน หนึ่ง ล้านไร่ อัตราดอกเบี้ยประกันภัยแบ่งเป็น พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง สองร้อยสิบ บาทต่อไร่ พื้นที่เสี่ยงภัยสูง สองร้อยสามสิบ บาทต่อไร่ เป็นประกันภัยรายบุคคล โดยรัฐบาลเป็นผู้จ่ายค่าเบี้ยประกันภัยข้างต้นทุกกลุ่มในอัตรา ห้าสิบแปด บาทต่อไร่ รวมถึงค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม และอากรสแตมป์ทั้งหมด ส่วนที่เหลือของกลุ่มที่หนึ่ง อีก สามสิบเก้า บาทต่อไร่ ค่าเบี้ยประกัน เก้าสิบเจ็ด บาทต่อไร่ ธกสจะเป็นผู้จ่าย กลุ่มที่สอง พื้นที่เพาะปลูกเสี่ยงภัยต่ำ ค่าเบี้ยประกันภัย ห้าสิบแปด บาทต่อไร่ และกลุ่มที่สาม ในพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง ค่าเบี้ยประกันภัย สองร้อยสิบ บาทต่อไร่ ส่วนต่าง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทต่อไร่ และพื้นที่เสี่ยงภัยสูง ค่าเบี้ยประกันภัย สองร้อยสามสิบ บาทต่อไร่ ส่วนต่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทต่อไร่ ส่วนต่างค่าเบี้ยประกันเกษตรกรเป็นผู้จ่าย สอง การรับประกันภัยร่วมจ่ายโดยสมัครใจ พื้นที่รวมไม่เกิน หนึ่ง ล้านไร่ โดยกำหนดค่าเบี้ยประกันภัยตามความเสี่ยงในแต่ละพื้นที่ ซึ่งจ่ายเพิ่มจากประกันภัยพื้นฐานรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม และอากรสแตมป์ โดยเกษตรกรเป็นผู้จ่ายเองทั้งหมด แบ่งเป็น หนึ่ง พื้นที่เสี่ยงภัยต่ำ พื้นที่สีเขียว จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ อำเภอ อัตราเบี้ยประกัน ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า สตางค์ต่อไร่ สอง พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง อำเภอ อัตราเบี้ยประกัน ห้าสิบสองจุดสี่สาม สตางค์ต่อไร่ สาม พื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่สีแดง จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง อำเภอ อัตราเบี้ยประกัน หนึ่งร้อยเก้าบาทจุดสิบสี่ สตางค์ต่อไร่ วงเงินคุ้มครองครอบคลุม หนึ่ง ภัยพิบัติธรรมชาติ เจ็ด ภัย ได้แก่ น้ำท่วมหรือฝนตกหนัก ภัยแล้ง ฝนแล้งหรือฝนทิ้งช่วง ลมพายุหรือพายุไต้ฝุ่น ภัยอากาศหนาวหรือน้ำค้างแข็ง ลูกเห็บ ไฟไหม้ และภัยช้างป่า วงเงินคุ้มครองในพื้นที่ประกันภัยพื้นฐานจำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ พื้นที่ประกันภัยร่วมจ่ายจำนวน สองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ แต่รวมแล้วไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่ สอง ภัยศัตรูพืชหรือโรคระบาด วงเงินคุ้มครองในพื้นที่ ประกันภัยพื้นฐานจำนวน หกร้อยสามสิบ บาทต่อไร่ พื้นที่ประกันภัยร่วมจ่ายจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ แต่รวมแล้วไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ธกส.ทดลองจ่ายเงินอุดหนุนค่าเบี้ยประกันภัยแทนรัฐบาลในส่วนของงบประมาณเพิ่มเติม สองพันแปดร้อยสามจุดเจ็ดแปด ล้านบาท และเบิกเงินชดเชยตามจำนวนที่จ่ายจริง พร้อมด้วยอัตราต้นทุนเงิน ในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ สิบสอง เดือนของธกส.บวกร้อยละหนึ่งในปีงบประมาณถัดไปให้กับธกส.ซึ่งคิดเป็นจำนวนเงินรวม สองพันเก้าร้อยแปดสิบจุดยี่สี่ ล้านบาท ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอนุมัติประกันภัยข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุ้มครอง เจ็ด ภัยธรรมชาติค่ะ ช่อง Puija นะคะ ก็ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อเปิดการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆ กดไลค์กดแชร์ออกไปถ้าเป็นประโยชน์นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ